คลิปวันนี้นะฮะเป็นคลิปแต่งสี Lightroom นะฮะชื่อโทนว่า Kodak Portra นะฮะคือจริงๆใช้ชื่อว่า Kodak เนี่ยผมอาจจะไม่ได้รู้ว่าเอ้ยมัน Kodak ประมาณไหนแต่ว่ามันเป็นชื่อที่มีคนมาคอมเมนต์ว่าโทนเนี้ยมันสีคล้าย Kodak Portra เนี่ยครับเขาบอกว่าทำให้นึกถึงฟิล์ม Kodak Portra เลยฮะผมเลยขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าโทน Kodak Portra นะฮะกล้องที่ใช้ถ่ายนะครับคือกล้อง Sony เอ เซเว่น Mark โฟร์ ติดเลนส์ เอฟ อี สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม มาดูภาพกัน ภาพนี้ก็ถ่ายที่เยาวราชนะครับตรงถนนนะฮะก็เดินถ่ายไปเห็นว่าโทนภาพเนี่ยจะอมเขียวออกฟ้าแล้วสี skin เนี่ยจะออกติดส้มเหลืองนิดๆนะฮะ มันจะเป็นแบบนี้เวลาย้อนแสงจะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะเรื่องของสีพวกต้นไม้อะไรพวกนี้มันก็จะออกแนวๆประมาณนี้นะอ่า พวกนี้เราก็ปรับโทนกันนะครับ อันนี้ โดยลักษณะการถ่ายเนี่ยถ้าเกิดเราดีไซน์เป็นโทนฟิล์มไว้อะมันก็จะมีเรื่องของการโดนแสงหนักๆนิดนึงนะครับอะไรประมาณนั้นนะเนี่ยอย่างเงี้ยพวกแบบโดนแสงหนักๆเข้าไปอย่างเงี้ยซึ่งเราดีไซน์ไว้แต่แรกแล้วว่าเราอยากจะได้โทนแบบนี้ให้มันเข้ากับการแต่งตัวของสโนบีและนี่ก็เป็นสติกเกอร์ลายสัก อ่าเห็นไหมฮะลักษณะการเล่นมันก็จะประมาณนี้แหละครับภาพลองไปกดดูกันได้นะฮะอ่าอันนี้ก็คือถ่ายเสร็จบีก็นั่งเลือกภาพให้ผมนะฮะ ผมไม่ได้เลือกเอง โอเคจบเรียบร้อยมาดูวิธีการ process รูปกันรูปที่ผมจะเลือกมา process นะฮะก็คือภาพนี้ผมกดตัว D develop เข้าไปเป็นแบบนี้นะครับผมกด reset ปุ๊บถ่ายออกมาเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นสีปกติแล้วมันไปเขียวๆอะไรในเงาแบบนั้นได้ยังไงนะมาดูกันเริ่มต้นมาจัดการกับเรื่องของ basic ก่อนเปิด basic ขึ้นมานะฮะเริ่มต้นผมจะให้ Shadow เนี่ยจมลงนะฮะผมลด Shadow ลงไปประมาณนี้ลบสามสิบกว่าๆลดไว้ลงนิดนึง ประมาณนี้แล้วผมก็มาลด Clarity ลง ประมาณลบสี่ลบห้าประมาณนี้แหละฮะคร่าวๆประมาณนี้ถ้าเรารู้สึกว่ามืดไปหน่อยแล้วก็เพิ่ม exposure ขึ้นนิดนึงนี่มันแล้วแต่ภาพนะไอเรื่องความมืดความสว่างเนี่ยมันแล้วแต่ภาพตรง basic ปรับแค่นี้เลยฮะส่วน Profile ผมใช้เป็น Adobe Color นะผมไม่ได้เลือกเป็นพวก เอฟ แอล เลือกอะไรอย่างงี้นะปล่อย Adobe Color ไปเลย Basic จบไปปิดถัดมาเป็น Tone Curve นะฮะ Tone Curve ก็ผมก็จะมาทำฝ้าในส่วนของ Shadow นะผมกด Alternate แช่ คลิก คลิก คลิกแล้วผมก็มาดันในส่วน Shadow ขึ้น ปึ๊ดหนึ่งประมาณนี้โดยดูจากทั้งภาพและ histogram นะฮะว่ามันน่าจะประมาณนี้ดึงส่วน Shadow ขึ้นแล้วผมก็มาลดส่วนสว่างสุดลงปึ๊บ ประมาณนี้อาจจะเยอะนิดนึงเป็นแบบนี้แล้วก็มาดันในส่วนกลางขึ้นปึ๊บ อ่า ให้มันใสๆเนาะมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับจบไปในส่วนของ Tone Curve ผมปิดถัดมาผมก็จะมาในส่วนของ Calibration เลยกดเปิดขึ้นมาปั๊บตรงนี้แหละครับ Shadow Tint ผมจะลากไปทางเขียวค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะสำหรับอัลบั้มนี้ประมาณลบเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้าอะไรประมาณนี้เลยฮะอ่ะลบเจ็ดสิบห้าก็ได้อ่ะแถวๆนี้นะฮะค่อนข้างเยอะนะครับมันก็จะติดเขียวแบบนี้และเป็นโทนและโทนเริ่มมาแล้วนะฮะจากนั้นผมไป fine tune นะฮะผมเริ่มจาก Blue Primary ผมลากไปประมาณลบหก นะแล้วก็ลด saturation ลงนะฮะ ประมาณลบยี่สิบสาม แถวๆนี้นะฮะ แล้วก็ผมจะไปที่ Green Primary ผมลากไปทางเหลืองครับ นี่เห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดลากลากไปทางซ้ายเนี่ยผิวจะติดเหลืองใช่ไหมลากไปทางขวาจะติดส้ม ผมว่าผิวมันติดเหลืองนิดนึง ผมลากไปประมาณ ลบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ saturation ผมเพิ่มขึ้นมานิดนึงประมาณบวกสี่ถัดมาผมจะไปที่ red primary ลองลากเล่นดูนะฮะเนี่ยฮะไปทางซ้ายจะเป็นสีแดงๆ ไปทางขวาจะเป็นสีส้มๆเหลืองๆ ผมจะให้มันติดส้มเหลืองไง ผมก็เลยลากไปทางขวาประมาณบวกเจ็ด ประมาณนี้ครับ แล้วก็เพิ่ม saturation ขึ้นไปประมาณ บวก สิบเจ็ด ก็จะได้โทนมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ประมาณนี้มันก็เกือบจะเสร็จแล้ว แต่ผมจะไป fine tune อีกนิดนึงนะฮะ ก็คือไปที่ color grading นะฮะ ผมเปิดขึ้นมาปั๊บ ผมมาคลิกตรง shadow นี่ผมลากไปทางส้มๆเหลืองๆตรงนี้เลยฮะ ถ้าเกิดให้ใส่เลขตรง hue เนี่ย ก็คือประมาณ hue ห้าสิบสี่ saturation เนี่ย ลากขึ้นไปประมาณ สิบเจ็ด นะฮะ เออ นี่แหละ สีมันจะเริ่มมีการปนระหว่างเขียวกับเหลือง ถัดมาก็จะเป็น mid tone ผมก็จะลากทำ color contrast ไปทางสีน้ำเงินคือตรงข้ามกับไอ้เมื่อกี้นะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองสองแปด อะไรเงี้ย เออ ประมาณนี้ครับ แถวๆเนี้ยนะ saturation ก็ประมาณ สิบสอง สิบสี่ ว่ากันไปนะฮะ เวลาเราปิดเปิดเราจะเห็นว่าเนี่ย เห็นไหมมันจะกลมกล่อมขึ้น มันจะติดแบบเหลืองขึ้นมาอีกนิดนึงนะนี่มาเล่นตรงนี้ จากตอนที่มันเขียวฟ้านะ มันก็จะกลายเป็นสีประมาณโทนนี้ เรียบร้อย โทนเสร็จหมดแล้ว <laughs> แค่นี้เลย ที่เหลือก็ตกแต่งตามสไตล์ภาพของตัวเองเลยฮะ ใครจะมาใส่เอฟเฟกต์เปิดเอฟเฟกต์ขึ้นมา แล้วก็วง amount ให้มันแบบเนี้ย ให้ขอบมันมืดก็ได้นะครับ มามาวง amount ประมาณนี้ ให้มืดขอบแล้วแต่ หรือใครจะมาเพิ่มให้หน้าสว่างขึ้นก็ได้นะฮะ ก็มากดตรง masking ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือก radial gradient แบบนี้นะฮะ เอาวงเข้าไปอย่างเงี้ยก็ได้ อยากจะวงหน้าให้สว่างขึ้นกด เลือก exposure ขึ้นอะไรเงี้ย อ่า แล้วแต่ นี่คุณก็มาปรับจูนเอาได้เลยนะฮะ ภาพขาดอะไรก็จูนนะ หรือว่าคุณรู้สึกว่า saturation มันน้อยไปนิดนึง อยากให้สีผิวมันชัดเจนขึ้น ลาก sat ขึ้น ลาก vibrance ให้มันกลมกล่อมขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ผมมาปรับหลังจากที่ผมลงภาพไปแล้วนะ ถ้าให้มาปรับเพิ่มเนี่ย ผมก็คงมาปรับเพิ่มตรงเนี้ยนิดนึง อะไรประมาณนั้นเนี่ย คุณก็จะได้โทนนี้มาเลย จบเรียบร้อยแล้วฮะ โทนนี้ แต่ว่าจะถ่ายยังไงเพื่อมาทำโทนนี้ อันนี้เป็นวิธีคิดมากกว่า ตรงนี้ผมให้ไว้เป็นท้ายคลิปแล้วกันนะ เนื่องจากว่าอัลบั้มนี้เนี่ยมันถูกดีไซน์ถูกออกแบบการแต่งตัวกับสถานที่ให้มัน matching กันอยู่แล้ว คือเริ่มต้นว่าเบียร์อยากจะถ่ายชุดดำๆชุดประมาณนี้ ผมก็เลยเสนอเข้าไปว่างั้นก็ถ่ายที่เยาวราชไปเลยดีกว่า น่าจะสวยน่าจะเข้า แล้วก็มีแบบรอยสักอย่างเงี้ยเท่ๆ ผมรู้สึกว่าที่เยาวราชค่อนข้างจะเข้า พอไปถึงเยาวราชเนี่ยผมก็เริ่มมองหา location ที่มันจะเป็นเรื่องของแสงกับเรื่องของสี จุดที่ผมเริ่มถ่ายจุดแรกฮะก็คือเนี่ยตรงเยาวราชเนี่ยยังไงก็ต้องเริ่มถ่าย มีไว้ให้รู้ว่าเนี่ยเยาวราช ผมก็ถ่ายเพื่อให้ติดป้ายติดโคมแดงติดอะไรพวกนี้ถ่ายไว้ให้รู้ว่าเนี่ยเยาวราชแล้ว แล้วก็ เดินมาเห็นแสงมันลอดออกมาจากตรงมันเป็นตรอกนะฮะแล้วก็มี element เป็นแบบมอเตอร์ไซค์มีอะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยถ้าบียืนตรงเนี้ยมันเข้าคู่สีได้เพราะมอเตอร์ไซค์เป็นสีดำเบาะสีดำเป็นส่วนใหญ่คู่สีตรงนี้มันเข้าผมก็เลยเข้าไปยืนตรงนี้ภาพนี้นะฮะผมถ่ายตอนช่วงแสงประมาณสี่โมงสี่สิบนะฮะสี่โมงเย็นนะฮะเออไม่ใช่ตอนเช้านะครับเนี่ยมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เพราะงั้นผมก็จะพยายาม match คู่สีก็คือจะเป็นคู่สีที่มีสีดำคล้ายๆกันนะครับแล้วก็มีแสงมีอะไรเล่นแล้วก็ผมเดินเข้ามาในตรอกก็มาเจอมุมตรงนี้นะฮะซึ่งมุมตรงนี้เหมาะสมที่จะถ่ายมากเพราะว่ามันเป็น element ที่แบบมีความดิบๆนิดนึงนะฮะมียางแล้วก็มีแสงลงอะไรเงี้ยผมก็อ่ะตรงนี้แหละถ่ายเลยเอาแสงลงให้โดนแล้วก็ถ่ายไปแล้วมันเห็นเส้นแสงอะไรมันนำสายตามันน่าสนใจมันก็เป็นเรื่องของการมองหาแสงประมาณนี้ถัดไปก็จะมีตรงที่จอดรถซึ่งยางมะตอยของเขาอ่ะมันก็จะสีดำแบบนี้ใช่ไหมผมก็เอาเลยตรงนี้แหละลุยถ่ายได้ก็ถ่ายเลยนะฮะมีย้อนส่งย้อนแสงอะไรเงี้ยมีลมพัดมี feeling มีอะไรของเขาก็ว่ากันไปตรงนั้นนะฮะมีตะแกรงตะแกรงเนี่ยมันตัวทำให้เกิดความดิบของภาพเหมือนกันนะผมว่าอ่าก็เป็น element ที่เราเล่นเข้ามาในภาพเราเห็นอะไรที่มันเข้าเราก็เล่นส่วนตรงนี้ก็เล่นให้มันรู้ว่าเออเป็นเมืองจีนนะแต่ไอ้ที่ผมชอบจริงคือที่ร้านเอ็กเต็งผูกีเอ็กเต็งผูกีคือตอนแรกไปเพราะว่ามันมันอยากจะถ่ายรูปอะตอนหลังคือไปเพราะมันอร่อยครับขนมปังสังขยาอันนี้สังขยาเขาทำทุกวันแล้วเป็นสูตรที่ทำเองขนมปังก็นุ่มมากเออช่างมันพูดเรื่องรูปก่อนอย่างนี้ฮะก็คือที่เอ็กเต็งผูกีเนี่ยตอนช่วงประมาณเกือบเกือบห้าโมงหรือห้าโมงนี่แหละผมว่าตรงนี้น่าจะห้าโมงคิดว่าภาพนี้น่าจะอยู่ที่ตอนห้าโมงขอเช็คก่อนนะฮะภาพนี้นะฮะถ่ายตอนสี่โมงห้าสิบหกแสงตอนสี่โมงห้าสิบหกเนี่ยมันจะได้ feel ประมาณนี้ซึ่งบอกเลยว่าลืมตากันแทบไม่ขึ้นเลยแต่อันนี้ก็คือนับหนึ่ง สอง สามแล้วลืมตาเลยนะฮะส่วนใหญ่ภาพนี่ก็คือจะไม่ให้ไม่ให้ลืมตาเพราะมันโอ้ยแสงจะแบบแสงมันจะแรงอะแต่แรงแบบสวยคุณสังเกตนะฮะ element ของมันเนี่ยก็คือจะมีแสงที่ลงแบบนี้แล้วก็มีแสงเป็นหน้าต่างด้วยอันเนี้ย work ส่วนใหญ่สไตล์ถ่ายให้มันออกฟิล์มฟิล์มแบบนี้มันต้องเริ่มจากการที่เราถ่ายให้แสงมันตกแรงๆประมาณนี้เห็นเงาเห็นอะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็นเสน่ห์เวลาที่มาทำโทนเนี่ยมันจะทำทำง่ายอะครับเราไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายให้ใสอยู่แล้วถ้าถ่ายให้ใสจะต้องไม่ใช่แสงและเงาแบบนี้แต่เราตั้งใจมาถ่ายให้มันเป็นแบบนี้เพื่อจะมาทำโทนให้มันออกฟิล์มฟิล์มเนี่ยฮะดำก็ปล่อยดำมืดก็ปล่อยมืดไปเลยเป็นแบบนี้นะฮะย้อนแสงแบบนี้ก็ปล่อยแบบนี้ไปเลยเพราะเราตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วไงเนี่ยซึ่งในการถ่ายใสจะไม่ถ่ายแสงแบบนี้แน่นอนพออาบแดดกันจนได้ที่นะฮะก็เอาสโนบีนะครับเข้าไปอยู่ในแอร์เขาก็จะมีมุมให้ถ่ายแบบ สีแดงอะไรแบบนี้นะฮะไฟแดงไฟอะไรเงี้ยเออก็ถ่ายให้มันแบบมันจะมีความดิบๆอยู่ของเขาอะถ่ายมาเลยเป็นแบบนี้ skin ติดแดงก็ต้องติดตามเหตุตามผลนะฮะเพราะมันเป็นไฟสีแดงถูกไหมแต่ว่า skin ส่วนที่ไม่ติดแดงมันก็ยังเป็นสี skin อยู่แล้วก็แสงแบบนี้เป็นแสงที่คุณไม่ควรพลาดคุณไม่ควรพลาดแสงแบบนี้เพราะว่ามันจะลงค่อนข้างสวยในมุมแบบ cinematic นิดๆนะครับมันเหมือนเป็นสูตรนะฮะผมเคยดูสูตรจัดแสงของหนังฮอลลีวูดเนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของการให้แสงเงาเนี่ยมันลงตรงปีกจมูกแล้วเป็นรูปหัวใจตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ยตรงเบ้าตามันจะลงแบบเนี้ยแล้วมันจะขับตรง ขับตรงแก้มเนี่ยให้มันเห็นเป็นเส้นเป็น shape เป็น V อะไรเงี้ยแสงแบบนี้ก็น่าเล่นนะฮะกับคอนเซปต์การแต่งตัวประมาณแบบนี้นะผมก็เลยต้องไปเก็บตรงนี้นะเพราะงั้นลักษณะการถ่ายการเก็บแสงการ match คู่สีในภาพเนี่ยมันก็จะต้องเป็นไปตามเหตุตามผลนะฮะในคอนเซปต์การแต่งตัวแล้วก็สถานที่ที่เราเลือกนะคร่าวๆในการถ่ายเนี่ยเป็นแบบนี้เลยฮะโอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะสามารถมาสนับสนุนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGo dot com slash shop หรือใครสะดวก Shopee Lazada ก็ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ